สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง I am Mod นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับสำหรับปัตตาเลี่ยนนะครับ vgr v-zero zero three ที่ผมได้ซื้อมาแล้วก็ได้ใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่า ปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะครับตอบโจทย์มากนะครับสำหรับผมนะก็คือมีปัตตาเลี่ยนไร้สายเยอะแยะมากที่ผมซื้อมานะครับ ซึ่งมันเยอะจริงๆนะผมลองใช้ดูนะครับ ปรากฏว่าตัวนี้นะครับคือตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะ คือตัวที่ผมใช้อยู่ความแรงของมันอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน รอบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือแบบมันตัดผมแบบสนุกสนานมากนะครับ แต่ว่ามีปัญหาเดียวก็คือบางทีเสียงมันครับเสียงมันดังมากนะครับ ก็เลยผมก็เลยลองควานหานะครับปัตตาเลี่ยนใหม่ๆนะครับที่ เป็นปัตตาเลี่ยน ที่มันแรงๆนะครับ แต่ลองใช้ดูนะครับเป็นปัตตาเลี่ยนมอเตอร์ magnetic นะครับ ซึ่งมันแรงมากก็จริงนะครับ แต่เสียงมันค่อนข้างดังนะ ผมก็เลยควานหาอีกนะครับ หาไปหามาผมมาเจอตัวนี้ไว้ทุกคน ตัวนี้เป็น vgr v-zero zero three นะครับ ตัวนี้ คล้ายๆตัว เจ อาร์ แอล นะครับ เป็นของแบรนด์ของฝรั่งนะครับ เจ อาร์ แอล นะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ตัวนี้เป็นของจีนนะครับ วี จี อาร์ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้ซื้อมาก็ในราคา หนึ่งพัน นิดๆนะครับ ลองผมก็เลยลองใช้ดูนะ ก็ปรากฏว่า work ไว้ทุกคน work นะครับ มันดีนะครับ แต่น้ำหนักก็อาจจะ หนักนิดนึงนะ นิดนึงนะครับ ไม่ไม่ได้หนักมากจนเกินไปนะครับ หนักกว่าปัตตาเลี่ยนปกติที่ผมใช้อยู่นะครับ แต่รูปทรงของมันก็เป็นรูปทรงคล้ายๆกล้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นขีดเป็นขีดไปอย่างนี้นะครับ รูปทรงของมันไม่เหมือนปัตตาเลี่ยนที่เราเคยใช้นะครับ มันอันนี้มันจะเป็นที่เปิดสวิตช์จะอยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้เปิดได้สองระดับนะ หนึ่ง อันนี้น่าอยู่ประมาณ หกพัน รอบประมาณประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้าเปิดไปอีกจะเป็น เก้าพัน รอบนะครับ เดี๋ยวนะ เห็นไหมครับ เก้าพัน อาร์ พี เอ็ม นะครับ ในนี้บอกอยู่นะครับ ซึ่งผมได้ลองใช้ดูทุกคน ปรากฏว่า work มากนะครับ ตัดผม หนาๆนะครับ ผมที่เส้นใหญ่เส้นแข็ง โอเค คือมันผ่านมากเลยนะครับ ตัวนี้นะ ซึ่งผมเคยใช้ปัตตาเลี่ยนที่แรงๆนะครับ ผมคิดว่ามันจะจะตัดผมที่แบบหนาๆ หรือว่าแบบ ผมเส้นใหญ่ ผมเส้นแข็งเนี่ยตัดเข้านะครับ แต่แต่ผมผมผมลองแล้วนะครับ ปรากฏว่าแบบมันเข้าอยู่นะครับ แต่ว่าแบบเหมือนเหมือนมันเร็วเกินไปทุกคน เหมือนผมยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนเป็นหลุมอะเป็นหลุมตรงเนี้ย แล้วทีนี้เวลาเราขี่รถใช่ไหม ถ้าเราช้าจนเกินไปบางบางทีมันมันจะต้องตกอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่เนี่ยคือมันเร็วเกินไปเร็วเร็วจนเกินไปจนจนรถที่วิ่งเร็วๆเนี่ยมันไม่ตกหลุมอย่างเงี้ย ก็คือช่องฟันเนี่ยครับเห็นไหม มันเร็วจนเกินไปนะครับ ตัวที่ผมซื้อมาไม่ใช่ตัวนี้นะ เป็นมอเตอร์ magnetic นะครับ ซึ่งมันเร็วมากจนเกินไป ปรากฏว่ามันตัวนั้นอ่ะมันไม่เหมาะกับผมนะ ผมก็เลยลองหาดูนะ ตัวนี้มันสามารถปรับความเร็วได้นะครับ ผมก็เลยว่าเออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองหาปัตตาเลี่ยนที่มันแบบปรับความเร็วมันแรงได้แล้วก็มันแบบเบาได้อะไรประมาณนี้ผมก็เลยหาดูปรากฏว่าเจอตัวนี้ไปทุกคนเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับที่ผมแบบประทับใจที่สุดที่ที่ได้ใช้ปัตตาเลี่ยนมานะ นะตัวไหนก็ไม่สู้ตัวนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะ ปรากฏว่าแบบ ประทับใจมากเลยนะครับตอนนี้นะครับก็ อันนี้ไม่ได้อวยนะนี่คือความคิดส่วนตัวของผมนะที่ผมใช้ปัตตาเลี่ยนมานะครับปรากฏว่าตัวนี้แบบคือสุดแล้วนะครับตัวนี้คือสุดแล้วสำหรับผมณเวลานี้นะตอนนี้นะตัวใหม่ในอนาคตอาจจะมีอีกนะครับแต่ตัวนี้ก็คือมันสุดแล้วนะครับ vgr v-zero zero three นะครับตัวนี้เป็น Fun Standard นะครับ ตัดทรงนักเรียนวันนี้ผมตัดทรงนักเรียนด้วยด้วยตัวนี้นะครับเข้าแบบสุดมากนะครับแล้วก็เกลี้ยงด้วยนะครับ เขาให้ฟันรองมาประมาณหกตัวนะครับมีเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับเป็นฟันรองพรีเมียมนะครับเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กหมดเลยนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้พลาสติกนะครับให้ความรู้สึกแข็งแรงมากเลยทุกคน มันไม่เหมือนแบบเป็นพลาสติกอ่อนๆอ่ะอันนี้มันเป็นพลาสติกแข็งๆอ่ะทุกคน ดีมากนะครับให้มาเบอร์ ศูนย์จุดห้า เบอร์หนึ่ง เอ่อเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็ หนึ่งจุดห้า เบอร์สอง แล้วก็เบอร์สามและเบอร์สี่นะครับให้มา หกชิ้นด้วยกันนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับที่แถมมาให้ก็จะมีแปรงปัดนะครับแต่ไม่แถมน้ำมันมาให้ไว้ทุกคน ไม่แถมน้ำมันมาให้นะครับแล้วก็มีคู่มือนะ อันนี้ผมจะให้ดูฟันรองของ wahl แล้วก็ฟันรองของตัวนี้นะครับอันนี้เป็นอ่าของ wahl นะครับเป็นพรีเมียมเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นของ vgr นะครับ ซึ่งให้ความรู้สึก พรีเมียมมากเลยนะครับพรีเมียมจริงนะสวยมากครับอันนี้เงาวับเลยอ่ะ เห็นไหมครับ ดูของ wahl นะครับของ wahl ลักษณะฟันรองก็จะเป็นแบบ แน่นหนานะเป็นแบบไม่กรอบนะครับเป็นแบบ นุ่มๆนะฮะแล้วก็ แน่นแข็งแรงนะครับทนทานนะอันนี้จะเป็นแบบ แบบกรอบอ่าเขาเรียกว่าเป็นเงาเงานะครับ เป็นเป็นลื่นๆอ่ะเวลาผ่านผมมันก็คงจะลื่นเข้านะ แต่อันนี้มันเป็นนุ่มๆนะครับเห็นไหมเป็นนุ่มๆมันไม่เงาวับเหมือนตัวเนี้ย เห็นไหมครับ ปรากฏว่าสวยจริงนะคือสุดแล้วนะครับที่ผมใช้มาก็คือปัตตาเลี่ยนตัวเนี้ย vgr v-zero zero three นะครับก็มีสายชาร์จมาให้นะครับอันนี้เราเป็นสายชาร์จที่เอาไปเชื่อมกับโทรศัพท์มือถืออีกต่างหากนะสายชาร์จมือถือนะครับเชื่อมกับแต่ผมไม่แนะนำให้เป็นแบบ fast charge นะบางทีมันอาจจะร้อนจนเกินไปนะครับ ก็ใช้แบบธรรมดานะครับอันนี้เป็น Type A เสียบหัวปลั๊กหัวชาร์จของมือถือนะนี่ก็เป็น เสียบเข้าตรงนี้นะครับ ที่เสียบไม่มีอีกแล้วนะครับไม่มีอีกนะไม่มีแบบเป็นกลมๆอันนี้มันหลอกตาเฉยนะอันนี้เป็นแบบ สกรูเฉยๆนะครับอันนี้เป็น Type Type C นะ ด้านไหนก็ได้นะครับ เสียบเลยประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ อันนี้คุยกันหลังใช้งานนะครับ พูดกันหลังใช้งานนะ ผมใช้มาสักระยะหนึ่งก็คือมันโอเคนะครับ โอเคมากเลย ดีมากเลยนะครับ สุดนะครับ ก็มีประมาณนี้นะมั้งนะครับ ในกล่องก็เป็นกล่อง แพ็คกิ้งมาอย่างดีนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ที่ปรับคันโยกนะครับ มีเสียงด้วยนะครับ เป็นล็อกนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ล็อกไว้นะครับ เราจะได้รู้นะครับ ว่าเราปรับมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมเนี่ยแมนนวลอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยสนใจแก๊กแก๊กแก๊กนี่นะครับ ผมจะปรับตามอำเภอใจของผมเลยนะครับ ตามที่แบบประสบการณ์ของผมก็คือเอาไว้เฟดนะครับ เอาไว้เฟดนะ บางทีเราต้องปรับนะครับ ก็คือสุดนะครับ แต่อาจจะมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กนิดหน่อย เพราะผมปรับบ่อยนะ ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับปัตตาเลี่ยน vgr v-zero zero three นะครับ ประสบการณ์ผมจากคะแนนเต็มสิบเนี่ย ผมให้ แปดจุดห้า นะครับ เต็มสิบนะครับ สาเหตุตอนแรกผมว่าจะให้เก้าเต็มสิบนะครับ ก็คือน้ำหนักนะครับ น้ำหนักหนักนิดนึงนะ แต่ไม่หนักมากนะครับ แต่สำหรับผู้ชายก็โอเคนะครับ ไม่หนักมากนะครับ แต่สำหรับผู้หญิงบางทีเราตัดด้านบนเนี่ยบางทีมันปวดแขนนะ เพราะว่าโอเคอยู่นะ มันหนักอยู่นะนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยไม่หนักนะครับ ไม่หนักนะครับ ถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับ ปรับความแรงได้สองระดับนะ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ขายนะ เป็นแค่แนะนำปัตตาเลี่ยนนะครับ ดีๆเฉยๆนะ สำหรับปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ใช่ไหม ผมจำไม่ได้ สองพันยี่สิบสาม นะครับ โอเค ก็น่าจะมีการรีวิวประมาณนี้นะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย หรือถ้าหากมีข้อสงสัยข้ออะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ถ้าตอบได้ผมก็จะไปตอบนะ ถ้าตอบไม่ได้ผมก็ผ่านนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you.